เห็นเด็กน้อยเพิ่นกำลังปีนน้ำป้าโถป้าโถนักแท้กินขนมบ่ลูกบ่กินป้าโถพี่น้องเอ้ยนี่
ไปซอกก็ซอกลาถ้วย
ลูกความหนัก
มันไปไปก็บ่ได้เงิน
ป้า โถ
อยู่บ้านลุ่มหั่นติ
เจ้า
อ๋อโดยโดย
นี่เบิ่งเต็มทุ่ง
สมปอก ตักอันนำกินโถ้ยนี่นะนำใส่ก็ใส่อยู่เพื่อนพุ่นน่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ละแม่นน้ำกิน
อือ
ส่วนน้ำใส่ละแม่นใส่อยู่บ้านพุ่น
อือ
โอ้โดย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 
บ้านใส่ก็ใส่อยู่บ้าน
มันแต่ละปีมันบ่แห้งวะน้ำนี่
ก็แห้งก็แห้งหน่อยหนึ่งถ้วย
อ๋อ
อ๋อ
แห้งก็ออกหน่อยเพิ่นก็ก็ไปเอาถ้วย
น่ะ
เออโดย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 
ความรอความรอยังคือเก่าคักแล้ววะดีแล้วทางจำนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยองเบิ่งหน้าก่อนเฮ้ยบ่จับเลย
นิดเลย
เออโทษพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะกะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องกะปัจจุบันเนาะพี่น้องก็คือเฮาอยู่ที่สามแยกอืมเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีนอ้อมให้พ่อแม่พี่น้องเป็นเบิ่งเป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาก่อนเนาะพี่น้องก็คือทางนี้ก็คือเป็นทางที่ว่าเฮามาพี่น้องเนาะจากเมืองพร้าวดมหรือว่าเมืองห้วยทรายพุ่นแหละพี่น้องเนาะมาหาอยู่แขวงหลวงน้ำท่าพี่น้องนี่ตัวนี้เป็นทางเข้าในตัวแขวงก็คือเทศบาลแขวงอยู่ในเมืองพุ่นแหละพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้เข้าทางแขวงหลวงน้ำท่าแล้วก็ทางนี้พี่น้องเนาะเป็นทางไปแขวงอุดมไซแล้วก็เป็นทางไปบ้านคูคิวพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ
อ๋อครูคิวมีฮอดบ้านเนี่ยคือเป็นใหญ่เป็นโตเลย
<laughs> บ้านสินอุดมเมืองนาแลแขวงหลวงน้ำท่า
อ๋อครูคิวอยู่หั่นติ
โดยโดยโดยเนาะพี่น้อง
อ๋อคิดว่าบ้านของครูคิวสร้างขึ้น
<laughs> กามื้อนี้เราเดินทางมาตั้งแต่แปดโมงเช้าๆพุ่นพี่น้องเนาะมาฮอดจุดนี้ก็คือคลิปมันยาวพี่น้องเอ้ยเลยมาพักอยู่บ่นี้เนาะกาตัวนี้ก็คือนี่สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเนาะซึ่งว่าคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ครูดอยกับบาวลี่ก็จะไปหาบาวเออไปหาครูคิวพี่น้อง <laughs> กะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เราจะไปฮอดอยู่ที่บ้านครูคิวก็คือเวลาจักโมงพี่น้องเนาะว่าเดี๋ยวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตะเวนก็คือใกล้ๆที่ว่ามันจะตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมนำกันว่ามื้อนี้ละแม่นเราจะไปฮอดอยู่ที่บ้านครูคิวในเวลาจักโมงจักนาทีมันจะค่ำมันจะมืดปานใดเนาะโอเค ไป เนาะนี่ ทางเข้าไปตัวแขวง นี่หอจะแยกมาเบื้องขวามือพี่น้องเลย ก็ เส้นทางตรงนี้ก็เป็นเส้นทางเดียวที่ว่าไป แขวงอุดมไซนะพี่น้อง อ่า บนนี้ก็คือเมืองหลวงน้ำท่าแขวงหลวงน้ำท่าแต่ว่าตัวแขวงจะแยกไปอีกบนหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็บนนี้ก็จะเป็นคิวรถเมล์พี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นคิวรถเมล์ของ แขวงหลวงน้ำท่าเมืองหลวงน้ำท่าพี่น้องเอ๋ยนี่ เนาะ ตัวนี้ถ้าครูดอยจือบ่ผิดก็จะเป็นครัว น้ำท่าพี่น้องเอ๋ย น่าจะแยกไปบ่นี่ แม่นหรือว่าบ่แม่น แม่นหรือว่าบ่แม่น
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่านี่มันขวาน้ำท่าหรือบ่
น่าจะแม่น
เดี๋ยวเบิ่งอันน่ะ location
นี่เนาะก็ทางนี้เป็นทางไปแขวงอุดมไซพี่น้องเอ้ยหรือว่าไป สถานีรถไฟ เนาะ แต่ว่าตามครูดอยกับบาวลีคิดก็คือแยกบนนี้น่าจะเป็นแยกไปอยู่ที่ เมืองนาเล เนาะ นี่ทางนี้ก็ทางที่ว่าไป แขวงหลวงน้ำท่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้บาวลีเบิ่ง
บ่ส่งมาเด้
บ่ส่งมาวะ
บางคิวบ่ได้ส่งมา
เดี๋ยวจะกลับไปถาม
เนี่ยเนี่ยถามเขาเบิ่ง
เดี๋ยวจะกลับไปไปถามมันนั่งเขาก่อนเด้อ พูดนี่บ่ เพราะว่าบ่ฮู้ทางนะพี่น้อง อันไอ้ถามได้ว่าอันทางไปเมืองนาเลมันทางนี้วะ
โดยทางนี้
ทางนี้แล้วเนาะอ๋อโดยขอบใจหลายเด้อ
โดย
น่าจะแม่นแล้วพี่น้อง แม่นแท้ๆนะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เป็นครัวน้ำท่า โก โกเลย
แม่นบ่
แม่นแล้วนี่ ทางไปบ้านเมียครูคิวพี่น้องเอ้ย บ้านสินอุดม เมืองนาแลแขวงหลวงน้ำท่าเนาะ ก็ทางนี้จะเป็นทางแยกไปตัวเมืองพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นทางลาดยางอยู่แต่ว่าเส้นทางมันก็ จะน้อยกว่าเก่าพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าตัวนั้นเป็นเป็นทางลัด มันจะใหญ่แต่ว่าตัวนี้เป็นทางทางแยก เนาะพี่น้อง แต่ก็เป็นทางลาดยางอยู่แต่ว่ามันมันจะน้อยน้อยนึง ก็คือแขวงหลวงน้ำท่าพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นแขวงอันดับหนึ่ง ของการปลูกยางพี่น้องเนาะก็ ให้พ่อแม่พี่น้องได้สังเกตก็คืออยู่สองฝากทางพี่น้องเอ๋ยนี่ ก็จะเป็น ยางพาราพี่น้อง นี่ แล้วก็ทางตัวนี้ก็เป็นทางที่ว่าเลียบแม่น้ำท่าพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำที่ว่าท่วมบ้าน เมียของกูคิวสุดเลือสุดแล้วพี่น้องก็คือน้ำตัวนี้เนาะก็คือแม่น้ำท่าพี่น้องเลย นี่ บาวลีน่าจะงงกับทางนี่ บนนี้มีแยกแต่ว่าเราไปขวา โดยทางนี้น่าจะเป็นไปไม่ยังหู้นะพี่น้องเป็นทางไปบ้านอื่น แต่ว่าไปเมืองนั่นแหละน่าจะเป็นทางนี้ อันนี้เป็นบ้านที่หนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ตามที่ว่าครูคิวบอกบอกว่า บ้านที่ห้า เราเป็นบ้านของครูคิวเลยพี่น้องเป็นบ้านเมียครูคิวเลยเนาะ ก็ตัวนี้เป็นบ้านที่หนึ่งยังอีก สี่บ้าน เนาะ ยังอีกสามบ้าน แล้วก็บ้านที่สี่ก็เป็นบ้านของครูคิวเลยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเป็นเป็นบ้านที่ห้าตัวนี้เราผ่านไปหนึ่ง ยังอีกสามบ้านแล้วก็บ้านที่สี่ก็เป็นบ้านของครูคิวเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดหมู่บ้านที่สองเป็นที่เฮียบห้อยเนาะพี่น้อง ก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ ริมน้ำพี่น้องเนาะอยู่แคมน้ำนี่ ก็เป็นบ้านน้อยๆนะพี่น้อง ก็ถ้าผ่านหมู่บ้านนี้ไปก็ยังอีก สองหมู่บ้านพี่น้องที่ว่าจะฮอดบ้านคูคิวเนาะ บ่อนนี้ก็จะมีครัวพี่น้องเอ้ย เป็นครัวเล็กก็คือเฮ็ดตั้งแต่สมัยตะกี้พุ่นแหละตามที่ว่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าเฮ็ดใหม่ครูดอยก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นครัวเล็กแบบนี้เนาะ ก็บนนี้นะพี่น้องก็คือทางมันปังพี่น้องเนาะก็คือทางมันเกลื่อนนี่ แล้วก็เพิ่นก็กำลังแปลงไม้พี่น้องนี่ เพราะว่าทางมันมันเกลื่อนพี่น้องเนาะนี่เกลื่อนลงลำหมดพี่น้องเลย อ่าถูกคุณ เสาไฟฟ้าเนี่ยก็ตกไปลงไปพุ่นพี่น้องเลย อ่าผู้ ข้างหลัง บนนี้ก็เป็นทางลาดยางคือเก่า กะตอนนี้เนาะ ทาง ยางมักตอยหมดเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บนนี้ก็คือ มีครัว เป็นเทือที่สองเนาะพี่น้องเป็นครัวที่สองนี่ ก็เป็นครัวแบบดั้งเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ หลังจากสุดครัวแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทางลาดยางตืม เนาะ อ๋อถูก แถวนี้ก็คือ ป่าไม้ก็ค่อนข้างอย่างอุดมสมบูรณ์พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นตาฟังมันเป็นผาแบบนี้นะแล้วก็เฮ็ดให้ก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพิ่นทางบ่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นตาฟังสูง ก็เลยเฮ็ดให้ป่าไม้อยู่แถวนี้มันยังอยู่อุดมสมบูรณ์พี่น้องเลยเนาะ บ่อนที่ว่ามันพอเป็นเนินน้อยนึงก็คือ บรรดาประชาชนพี่น้องเลยก็คือทางแล้วก็ปลูกยางพาราเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หมู่บ้านตรงนี้ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านที่สามพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ที่ว่าตั้งอยู่ แคมน้ำพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งโอ้โทก็คือ ความเสี่ยงหลายพี่น้อง เพราะว่าบ่อนนี้ก็คือเป็นบ่อนที่ว่า โอ้คือ มันสูงพี่น้องนี่เป็นตาฟังโอ้ความสูง เป็นตาย่านสุดพี่น้องเลย ความเสี่ยงมันหลาย ปล่อยบนนี่มันเป็นตาฟังเนาะ นี่ ทางลุ่มมันก็จะเป็นแม่น้ำแบบนี้แหละพี่น้องเลย เป็นตาฟังแบบนี้แหละก็ เพิ่นก็มาตั้งหอตั้งเฮือนอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเลยเนาะ อ้าวโธ่ ความเสี่ยงก็คือสูงหลายพี่น้องเลย นี่ ตาฟังความสูง ที่นี่ก็จะเป็นท้ายหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยจะเป็นเล้าเข้าเนาะ นี่เพิ่นจะบ่เฮ็ดปะในบ้านเพิ่นจะเฮ็ดเล้าเข้าปะอยู่ทางนอกหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยนี่ ก็จะเลียนกันไปเลย ของไผของมันพี่น้องเอ้ยมีจักหลังคาเฮือนก็ มีเท่านั้น เนาะ นี่มาฮอดวันนี้พี่น้องเอ้ยก็เห็นเด็กน้อยเพิ่น กำลังเปน้ำป้า โธ่ ป้าโธ่นักแท้ กินขนมบ่ลูก บ่กิน ป้า โธ่พี่น้องเอ้ยนี่ อู้บ่ต้องยานบ่ต้องยาน โดย <laughs> ครูดอยถามว่า จะกินขนมบ่เนาะแล้วก็ น้องๆเพิ่นบอกว่าบ่กินพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นน้องๆเพิ่นย้านเนาะ แล้วก็ ครูดอยยังบ่ลงจากรถก็คือน้องๆเพิ่นแล่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ความที่ว่าเพิ่นย้านหั่นนะ ก็ เมื่อกี้เฮาเห็น น้องๆเพิ่นเนาะพี่น้องก็คือ ตักน้ำอยู่ลุ่มพุ่นแหละเนาะก็คือเป้น้ำไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็คือมาเห็นอยู่นี่นี่
ไปเอาเธอเอาอยู่นี่โอ้
เนาะ
เดี๋ยวไปซื้ออยู่เมืองอยู่แข้งก็มีเงินเนาะเอ้ยเอ้ย
ปา โธ่
โอ้แต่ว่าใสดีแน่เนาะน้ำเนาะ
เจ้า
ใสใส เบิ่งเบิ่ง
นี่
แม่น
เป็นน้ำอะไรน้ำออกจากมือหินบ่
เจ้า
โอ
ออกเลยดิออ้กเลย
ตักไปกินบ่โอ้ย
เจ้า มันไม่ต้อง
แต่เกี่ยวมากอะเกือบ
เกือบพลาดพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ
นี่เหรออ๋อน้ำบ่ได้ใสเนาะนี่
้ โธ่
มันงามแล้วนำนี่พี่เนี่ย
งามบ่เนาะ
อยู่ห้วยเลือดทุนอยู่ฮัดยองเขาก็ไปตัก
ป้าสันในหมู่บ้านพุ่นบ่มีน้ำเลยเหรอ
มีมีก็ฮัก ก็กินอยู่นี่
กินอยู่นี่เนาะ
อ๋อโดยแม่นอยู่พุ่นมันมาตักอยู่พี่
ก็อยู่พุ่น อยู่
แล้วอาบน้ำได้ไปอาบอยู่ไสเด้
อยู่ให้เลือด
อาบอยู่บ้าน
เอออาบอยู่บ้านเออ
อยู่บ้านแต่น้ำกินนี่มาเอาพี่เนาะ
เจ้า
ป้าน้ำทาคือว่าคุ้นแต่คุณว่าเนาะ
อ๋อ
เจ้า
นี่พี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็จะมี
โอ้แต่บ่นักเอาไปเถอะ
อ้าวโธ่เต็มเลย เต็มทุ่ง
ใส่หลายใช่ป่ะ เจ็บแอวแหละ บ่ให้ลูกบ่ให้หลานมาตัก
<laughs>
มีนี่
ลูกหลานมันไปชอกเงินเนี่ย
ลูกหลานไปซอกเงินเนาะ
ถ้าอยู่เฮือนน่ะ
เออ
อ๋
ไปชอกเงินโอ้
นี่โอ้มือ
อ
ไปอยู่สามเหลี่ยมพุ่นนี่
เลยเลย
โอ
ลูกหลานมัน้
โอ้ย
ไปชอกก็ชอกลาถ้วย
ดูความหนัก
มันไปไปก็บ่ได้เงิน
ปา โธ่
อยู่บ้านลุงหั่นติ
เจ้า
อ๋อโดยๆ
นี่เบิ่งเต็มทุ่ง
สมปอก ตักอันนำกินโถ้ยนี่นะน้ำใส่ก็ใส่อยู่เฮือนพุ่นน่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ละแม่นน้ำกิน
เจ้า
อือ
ส่วนน้ำใช้ละแม่นใช้อยู่บ้านพุ่น
อือ
โอ้โดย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 
อาบก็อาบอยู่บ้านใส่ก็ใส่อยู่บ้าน
เพราะว่าน้ำตัวนี้มันสะอาดเนาะ
เจ้า
ออกออกมานี่เลยเนาะ
นี่ บ่อนมันออกพี่น้องเอ้ย
นี่ออกมานี่เลยคุณดอยออกออกมา
ป้า โธ่
ยาม
นี่เลย
ความคัก
พ้นนี่ก็ฮักมีหลาย
มันบ่คุ้นอะยามฝนอะ
คัน เออบุคคลแหละ
อ๋อ
ช่วงนี้มันบ่มีมีแดดนี่บ่มีฝนตกมันก็เฮ็ดจังนี้เถอะ
เนาะ
มันแต่ละปีมันบ่แห้งวะน้ำนี่
ก็แห้งก็แห้งหน่อยหนึงเถอะ
อื
อ๋อ
ม
แห้งก็ออกหน่อยเพิ่นก็ ก็ไปเอาเถอะ
อืม มันออกน้อยเนาะมันบ่แห้งเนาะ
เปลี่ยนกันตัก
แห้งหน่อยหนึงเบิดหนึ่งฮอดเดือนหกเดือนเจ็ด
<laughs>
นี่แหละ
มีเติมเนาะ
มีโอ้มีพ่นเนี่ย
อืม
อ๋อ
โดย
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
ไป
หนึ่งตักเต็มแล้วก็คนหนึ่งก็มาตัก
เออ เฮ็ดนี่เถอะเออ ไปซื้อบ่มีเงินเลย
อืม
เอาขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้า
มาถามเบิ่ง
ยังยังไปต้มบ่แม่ตัวนี้
บ่บ่ต้มแหละก็ไปตักกินเออไปต้ม
บ่ต้มเลย เอ่อบ่เจ็บท้องวะ
บ่ เจ็บเจ็บท้องเจ็บเอ้ยซ่า
บ่เจ็บเนาะที่ว่าตัวนี้ละแม่นตักแล้วก็แม่นไปกินได้เลยเนาะ
เจ้า
โอ้โดย
มันไทยเขาอยู่แพงอยู่เมืองเขามีกระตุกใหญ่เลยนมดื่มใหญ่มันเขาก็ไปตาก
อ๋อ คนใดที่ว่ามีน้ำดื่มตุกใหญ่ๆก็เอามาตักเนาะ
อืม เจ้า
โอ
อยู่ห้วยเลือ้ดอยู่บ้านสู้ดมก็
โถ กว่าจะสะสมตุกตัวนี้ได้หลายส่ำนี้เนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเด้เนาะ
เออก็เฮ็ดนั่นนั่นเถอะ
<laughs>
ซื้อบ่มีเงินตักกินด้วย
โดย เอาขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
เจ้าโชคดี
โดยโดยขอบใจหลาย นี่จะมีรถก็เอารถมาพี่น้องเอ้ย <laughs> จะบ่มีรถก็ แบกเมื่อ อ้าโธ่
บ้านสีนูโดมยังไกลบ่
บ้านบ้านสินุดมยังไกลบ่
ไกลอ่ะ
ยังอีกประมาณจักลัก คิดว่าสิมืดบ่ จะไปฮอดพุ่นสิมืดบ่บ่มืดเนาะ อ๋อโดยโดยขอบใจหลาย ไปเราจะได้เดินทางต่อปะนี่ นี่เนาะพี่น้องกาตอนนี้ น่าจะแม่นหมู่บ้านที่สี่เนาะ นี่ อ๋อ พี่น้องเลย บรรยากาศก็คือดี ดี นี่ทางหน้าหมู่บ้านก็เป็นเล้าเข้าเนาะพี่น้อง ก็ส่วนหลายหมู่บ้านก็คล้ายๆพี่น้องเนาะคล้ายๆคือกันมี เล้าเข้าอยู่ทางหน้าหมู่บ้านแล้วก็ท้ายหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย นี่ ก็อยู่เรียบแม่น้ำท่า ก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านที่สี่ อีกหมู่บ้านก็จะเป็น น่าจะเป็นบ้านของครูคิวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าครูคิวว่า หมู่บ้านที่ห้าเป็นหมู่บ้านเมียของครูคิว แต่เดี๋ยวนี้เรามาฮอดเป็นหมู่บ้าน ที่สี่ เนาะ ก็ตอนนี้เรามาฮอดอยู่ที่ หมู่บ้านที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นบ้านของครูคิวหรือบ่ หรือว่ายังบ่แม่นพี่น้อง ตามที่ครูคิวบอกพี่น้องน้องบอกว่าก็คือทางยางมักตอยก็คือ สิ้นสุดอยู่ที่บ้านของครูคิวพี่น้อง อ่าโถูก หรือว่าห้าหมู่บ้านแล้วก็ บ้านที่หกจึงแม่นบ้านครูคิว แต่ว่าตามครูคิวบอกบอกว่า ผ่านห้าหมู่บ้านแล้วก็บ้านที่ห้าเป็นบ้านของครูคิวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็คือเราผ่านฮอดแล้วห้าหมู่บ้านเนาะ แต่ว่ายังบ่แม่นบ้านครูคิวเทื่อ ก็ได้เดินทางต่อไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราฮอดอยู่ที่ บ้านที่หกเนาะพี่น้อง ตามครูดอยคิด น่าจะเป็นบ้านนี้เนาะพี่น้องเป็นบ้านของเมียครูคิวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าครูคิวบอกว่า ทางลาดยางก็เพิ่นลาดมาฮอด อยู่บ้านครูคิว เหลือจากนั้นก็คือเป็นทางดินแดงเนาะ เดี๋ยว ยังซอกหาเนาะพี่น้องเนาะ
จื้อบ่กูดอย
เฮ้อ
จื้อบ่
โดย โอ้นี่น่าจะเป็นหลังนี้ <laughs> ป้าโถ นี่โอ้โถ
ผมว่าแต่ว่าบ้านกับเฮือน
<laughs> ว้าโถ เดี๋ยวเนาะ
สบายดี
มาแล้วพระเอกเฮา
พอแล้วคิดว่าลูกทางเลย
เรียกพอ สบายดีบ่
สบายดีสบาย
โดยสบายดีพ่อ
มาติดกันดิ
บ่ติด ลูกเป็นเบิด
เนี่ย
สบายดี
เออโดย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 
เป็นจะได้ทางว่าทาง
ความรอความรอยังคือเก่า หักเหรอวะดีแล้วทางจำนี่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยองเบิ่งหน้าก่อนเฮ้ยบ่จับเลย
ไปนี่ นิดเลยเอาเลย เอาคืนไปไหม
คือเซ่ๆไปเป็นแล้ว
เมาละ
มาละ
เมาควัน นี่คือเกิดเป็นยังไง
เอาคิดว่าถ้าสีเฮือนแล้วยังบ่แล้วเท่าเนาะ
ป้ามีเสียงเพลงเบาลี
ยักแล้วเราไม่มีเงินเลยบอลี่อยู่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวเรา
ห้อง
เสียคิว
ห้องพื้นได้เมื่อห้องพื้นได้
อันนี้ทาห้องพืชแล้วเนาะ
จะได้อยู่ดีมีแห้งอยู่ที่
สบายดี
หลังจากเป็นอีสุกอีไซนี่
นั่นนี่เป็นอีดิบ
เป็นดิบ <laughs> โอเคเฮาก็จะได้พักผ่อนนะคุณด้วยเนาะ
ไป ไปพักผ่อนกินน้ำไปอาบน้ำแล้วเรือไปอาบดิ
โดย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 
ฮัลโหล
โจ
หนาวได้จะพี่ในไม่เคยผลได้
เย็นๆแล้วเนาะกันเนาะ
หนาวบ่เย็น